คือทีพอต โฉมใหม่ จงเข้มข้นทุกเมนู แล้วตามด้วยทีพอตเอ็กซ์ตร้า
คนติดช้อน
กับทีพอตโฉมใหม่
ลองสิ ลองดู บิดนิดชิมสิ จุ่มติ๊กเคี้ยวดิ บอกสิ อยากรู้กลิ้งสิกองนี้โยนสิ อร่อยดี ลองสิ ลองดู กินนิดเล่นนิดผักนิดมันดี บอกสิ อยากรู้ แบ่งนิดจุ่มนิดกล้าคิดฝันดี สนุกกับโอริโอจากที่ไหนก็อร่อยคำโตทำตามใจจะเล่นยังไงเต็มที่เลยด้วยโอริโอ อร่อยง่ายอย่างนี้ทำตามที่คิดไว้ได้เลยลอง สนุกได้ด้วยโอริโอ
ใหม่ Close Up Diamond Attraction ให้ฟันขาวว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรงนี่แหละเคล็ดลับความว้าวที่คุณต้องลอง
หัวข้อนี้พอหมดสไลด์นี้ก็ไปพักกัน
เวลาเบรก พักกับโค้กเบรก ต้องกล้าเลือกซ่ากับโค้ก
อ่ะ ให้
เห็นฉันเป็นพระจันทร์เหรอ
เปล่า เห็นเป็นคนที่ชอบอ่ะ
เห็นเป็นแฟนได้ปะ
ขนมไหว้พระจันทร์ S&P ซื้อ 4 ชิ้น แถมให้อีกหนึ่ง ความรู้สึกดีๆ ถึง 27 กันยายนนี้